ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ1 Soundpro Music นครปฐมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะส่ง EQ หน้าเขียวนะครับ1 Soundpro FCS 966 นะครับ ให้ลูกค้านี่ดูเลยไปประเทศไหนครับ แหมกล้องนี่ช้าจังเลยนะครับ นี่ครับกัมพูชานะครับ เป็นไงครับลูกค้าเราต่างประเทศตอนนี้มาแรงครับ ทั้งประเทศลาว ทั้งกัมพูชา ในไทยตอนนี้จะค่อนข้างเงียบเหงานิดนึงนะครับ เพราะว่าโควิดระบาดก็จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีงานนะครับ แต่ต่างชาติเราก็ยังเล่นกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังประสิทธิภาพเสียงตัวนี้กันนะครับ ผมบอกได้คำเดียวว่ามันละเอียดมากนะครับ เทียบหลักหมื่นแบบสบายๆ แล้วก็เบสแน่นกลางแหลมสดใสปิ้งปังมากเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้สินค้าหายากมากๆครับ ตอนนี้ก็ตัวสุดท้ายของร้านนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีมาอีกไหม ก็สุดท้ายพอดีนะครับ ไปรีวิวกันฟังเพลงตัวอย่างกันนะครับ
Yo, give me something to dance to.
เดี๋ยวเราจะค่อยๆปรับ EQ นะครับ ตัวนี้ gain สัญญาณนะครับใน gain low cut อันนี้เพิ่มย่าน boost เบส boost แหลม เราค่อยๆปรับนะครับ ดูนะครับ
1, 3, 4. Yo, give me something to dance to.
อันนี้ปรับเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับว่ารายละเอียดเป็นไงครับแหลมเหลิมประมาณนี้ให้ดูนะครับคร่าวๆ
This is a journey into sound.
นะครับ สมมุติเราไม่ใช้ EQ นะครับเนี่ยครับตัด EQ ทิ้งเลย เป็นไงครับ นี่คือเสียงที่เราตัด EQ ทิ้ง เสียงจะแบบประมาณว่าแหมมันไม่ได้อรรถรสนะเนาะพี่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงไทยๆกันดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะฟังเพลงไทยๆกันดูครับ
ว้ายคุณพระช่วย คุณพระช่วย เกือบซวยซะแล้วล่ สิ รักเขาเขามีเจ้าของเขามาขอร้องให้คืนสามี
เป็นไงครับรายละเอียดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเบสเบอร์มาครบเลยนะครับนี่เลยดูเลย
ไม่งั้น เป็นได้เจอดี
อันนี้ไม่ใช้เห็นไหมครับ
ไม่รู้นะนี่ว่าเขามีเจ้าของ
นะครับสนใจสินค้าดีๆแบบนี้ต้องที่1 Sound Pro Music นครปฐมครับ
ว้าย คุณพระช่วย
082-329-2891 นะครับ
สวย
แน่นอนแล้วครับคุณได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ แน่นอนว่าเรามาเล่นโชว์ให้ดูทุกชิ้นนะครับว่าแต่ละตัวนั้นเยี่ยมขนาดไหนนะครับ ติดตามนะครับ1 Sound Pro Music นครปฐมได้ที่ YouTube Facebook นะครับและอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อคุณจะได้รับสาระความรู้ดีๆแบบนี้ในทุกๆครั้งที่เราเอามารีวิวนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยฝากติดตามกันด้วยนะครับเครื่องนี้ก็เดี๋ยวแพ็คส่งไปกัมพูชาเหมือนเดิมครับผม
แล้วบางบัว ว้าย คุณพระช่วย